Years later,
อ่าแปดปีที่ผ่านมาแปด ปีผ่านมาจากนั้น
I was shocked.
ผมนั้นตกใจ
There were electricity <laughs> poles going in that very day.
มันมีเสาไฟฟ้าที่ตั้งอยู่ที่นั่น
I said, God,
ผมบอกพระเจ้า
how?
เกิดขึ้นได้ยัง ไง
How can, how can this be?
เกิดขึ้นได้ไงเรื่องนี้
Unbelievable.
เป็นเรื่องที่มันไม่น่าเชื่อเลย
And we prayed and thanked God because you can't have businesses, you can't have schools, you can't have any of these things without electricity.
เพราะว่าสิ่งต่างๆที่มันเขียนมาข้อแรกๆเนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าคุณไม่มีไฟฟ้า
But this village, because it was the first church,
เพราะว่านี่คือเมืองนี้เป็นคริสตจักรแรกในอยู่ในเมืองนี้
I believe God blessed them,
ผมเชื่อว่าพระเจ้าอวยพรพวกเขา
kept his covenant with them,
พระเจ้าทำพันธสัญญากับพวกเขา
remembered them,
พระเจ้าจดจำพวกเขา
remembered them for being the standing the ground and, and sharing the gospel all over this area.
พระเจ้าจำได้พวกพวกเขาว่าพวกเขานั้นยืนอยู่บนผืนแผ่นดินนี้แล้วก็แบ่งปันป่าวประเสริฐของพระองค์
But one thing we have to know about God.
และมีอย่างแต่มีอย่างหนึ่งที่คุณนั้นต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้า
He's a God who does more than we ask.
เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงทำมากกว่าที่เราขอ
Things we didn't ask for.
สิ่งที่เรานั้นไม่เคยขอ